กฎแห่งกรรมเรื่องที่210ความเชื่อถือในกฎแห่งกรรมของชาวมุสลิม หัวข้อเรื่องข้างบนนี้ท่านหัดยีประยูร วัฒานยกุล ได้เขียนบทความไว้ในหนังสือสื่อสงบแห่งประเทศไทยข้าพเจ้าได้คัดบางตอนเพื่อชี้ให้เห็นว่า กฎแห่งกรรมนั้นไม่ใช่เป็นของศาสนาใดโดยเฉพาะ เพื่อท่านที่ยังหลงผิดจะได้เข้าใจถูก ตอนหนึ่งท่านหัดยีประยูร วัฒานยกุลพูดว่า คำว่ากรรมหมายรวมถึงการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และผลที่ได้รับจากการกระทำนั้นๆเป็นกฎธรรมดาว่า เมื่อมีการกระทำเป็นเหตุแล้ว ก็ต้องมีผลของการกระทำนั้นเสมอไป ความหมายอันถูกต้องของกรรมจึงต้องควบคู่ไปด้วยตัวเหตุและตัวผลผมพูดได้ว่าชาวมุสลิมก็มีเรื่องกฎแห่งกรรมเช่นเดียวกับชาวพุทธและ ดูจะมีทัศนะเหมือนกันในเรื่องนี้อีกด้วย ชาวมุสลิมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรับผลแห่งการกระทำของตัวเองดังคำในพระคัมภีร์กุรอานว่าผู้ใดกระทำความดีหรือความชั่ว แม้เท่าปรมาณูหนึ่งก็จักเห็นผลของการกระทำนั้นๆซึ่งแสดงให้เห็นความเป็นของคู่กันของเหตุและผล พระคริสตศาสดาเองก็เคยทรงกล่าวว่าสูเจ้าจะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่สูเจ้าได้หว่านเอาไว้ อันนับว่าเป็นคำตรัสที่เข้ากับหลักอันนี้ได้เป็นอย่างดี ใครผู้ใดก็ตามต้องได้รับผลแห่งการกระทำอันตัวเองเป็นต้นเหตุ จะโยนสาเหตุไปให้แก่ผู้ใดไม่ได้ทั้งสิ้น ชาวมุสลิมที่แท้จริงไม่มีการเชื่อในลิขสิทธิ์ที่จะคอยประกาศสิทธิ์ให้ใครเป็นอะไรไปโดยที่ผู้นั้นไม่ใช่ต้นเหตุ ถ้าจะมีข้อผูกมัดอันใดก็ต้องถือว่าเกิดจากการกระทำของตัวเองซึ่งคอยตามผูกมัดตัวซึ่งบางทีก็ละเอียดอ่อนจนไม่อาจจะระลึกได้ว่าได้ทำอะไรไว้บ้าง ความคิดเห็นของชาวมุสลิมในการที่เชื่อว่าตัวนั่นแหละเป็นต้นเหตุในทุกสิ่งทุกอย่าง ผลที่ตามมาสนองนั้นเป็นความยุติธรรมของกฎแห่งกรรม ทำให้ชาวมุสลิมที่มั่นคงต่อหลักนี้อยู่ในความสำรวมไม่มีการลิงโลดหรือเศร้าหมองในเรื่องอะไรทั้งสิ้น การที่ชาวมุสลิมมักจะเอ่ยถึงอัลเลาะห์ว่า ทรงเป็นที่มาของสิ่งทั้งหลายนั้นก็เอ่ยถึงในฐานะอำนาจของธรรมที่เป็นตัวกฎ อันคอยส่งผลแห่งการกระทำใดๆเพื่อควบคุมให้เหตุและผลอยู่ครบในทุกๆสิ่ง สมกับคำว่ากรรมเท่านั้น ซึ่งไม่มีคำว่าบันดาล อันหมายถึงมนุษย์จะไม่สามารถเป็นอิสระที่จะเลือกหนทางของตนเองได้ ข้าพเจ้าได้คัดมานี้เป็นข้อความเดิมของท่านหัตยีประยูรวัฒานยกูลทั้งสิ้น มิได้ตัดแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อจะได้นำมาชี้ให้ท่านพิจารณาว่า กฎแห่งกรรมเป็นหลักสากล เป็นของทุกชาติทุกศาสนาในโลกมนุษย์ทั่วไป ควรที่ประชาชนชาวโลกไม่ว่าชาติศาสนาใด จะได้ศึกษาพิจารณาให้ถึงแก่นแท้ของกฎแห่งกรรม เมื่อใดชาวโลกรู้แจ้งความจริงแล้ว เมื่อนั้นโลกมนุษย์ก็จะเกิดความสงบสันติสุขขึ้นในแผ่นดินทั่วไป เมื่อพูดถึงกฎแห่งกรรม คนไทยชาวพุทธเรายังไม่เข้าใจเรื่องกรรม หรือกฏแห่งกรรมดีพอ มักจะแสดงความน้อยอกน้อยใจที่วาสนาของตัวนั้น ต่ำต้อย ต้องเกิดมาในตระกูลพ่อแม่ยากจน คนอื่นทำไมเขาเกิดในตระกูลพ่อแม่มั่งมี บางคนก็เกิดมารูปร่างขี้ริ้ว ไม่งดงามเหมือนคนอื่น เขาเกิดมีรูปร่างสวยงามผิวพรรณผ่องใส และบ้างก็โง่เขลาเบาปัญญา บ้างก็เกิดมาร่างกายไม่ครบอาการ 32 หูหนวก ตาบอด แขนด้วน ขาด้วน เป็นบ้าใบ้ ปัญญาอ่อน บางคนก็รู้ตัวว่าเราเกิดมาใช้หนี้กรรม และจะก้มหน้าใช้กรรมเสียให้สิ้นในชาตินี้ เมื่อมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะขอทำความดีในปัจจุบัน ผู้ที่คิดได้เช่นนี้ ย่อมเป็นกุศลสร้างบารมี ละชั่วทำดี อยู่ในหลักของศีลธรรม ทำใจให้บริสุทธิ์ แผ่เมตตาจิต มีแต่ความเมตตากรุณา ยกระดับจิตให้สูงค่ายิ่งขึ้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่ต่อไปในโลกมนุษย์ และหากจะต้องมาเกิดก็มีกุศลบารมีส่งให้เกิดในที่ดีในชาติต่อไป แต่ส่วนมากมักจะโทษธรรมชาติ หรือสิ่งมีอำนาจให้สัตว์โลกเกิดมานั้นมีความลำเอียง ไม่ให้ความเสมอภาค ให้มาเกิดในตระกูลต่ำ มีทุกข์มีสุขไม่เท่ากัน เป็นการเลือกที่รักผลักที่ชัง ทำให้โลกมนุษย์มีทั้งคนดีและคนชั่ว มีทั้งคนฉลาดและคนโง่ ทำไมจึงไม่บันดาลให้มนุษย์ที่เกิดมามีความเป็นอยู่เสมอภาคกัน ธรรมชาติไม่ยุติธรรม นี่เป็นความรู้สึกของมนุษย์อ่อนวัยในยุคนี้ที่เห็นแก่ตัว คราวนี้เรามาพิจารณาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูในหลักของกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในพระพุทธภาษิตตรัสว่า สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเกิดมาตามกรรมแห่งตน กรรมย่อมทำให้เกิดในตระกูลสูง ตระกูลต่ำ กรรมย่อมบันดาลให้อายุสั้น อายุยืนยาว มีโรคมาก มีโรคน้อยไม่เหมือนกัน นี่ก็ชี้ให้เห็นว่า กรรมได้จำแนกสัตว์โลกที่เกิดมาในโลกมนุษย์ ทุกชีวิตที่เกิดมามีกรรมของตนเป็นสิ่งหนุนนำ กรรมดีมากก็ไปเกิดในที่สูง กรรมดีน้อยก็ไปเกิดในที่ต่ำ กรรมดีไม่มากไม่น้อยก็ไปเกิดในที่ปานกลาง ทุกคนหนีไม่พ้นความทุกข์ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย แต่เมื่อมาเกิดในโลกมนุษย์แล้ว ต่างก็มีอิสระเสรีที่จะปฏิบัติได้ตามใจชอบ จะทำดีหรือทำชั่วอยู่ที่ใจของเรา นี่แหละหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม คิดว่าทุกคนเกิดมาใช้หนี้กรรมด้วยกันทุกรูปนาม ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่มีความทุกข์ เพียงแต่มีทุกข์น้อยก็เรียกว่าสบายเท่านั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่คงที่ ผู้ที่ยากจนแต่มีความอดทนสร้างความดี อาจจะมั่งมีทรัพย์สินมากมายในวันข้างหน้า ผู้ที่มั่งมีมากมายในปัจจุบันสร้างกรรมชั่ว ไม่สนใจสร้างกรรมดีเพื่อต่อบารมี อาจจะเป็นยาจกในอนาคตก็ได้ ผู้ที่รุ่งเรืองอำนาจมีคนเคารพเกรงกลัวในวันนี้ อาจจะหมดอำนาจวาสนา หมดความเกรงกลัวในวันหน้าก็ได้เช่นกัน ทุกคนในโลกมนุษย์ต่างก็เกิดมาอยู่ในกองทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่ทุกข์มากทุกข์น้อยเท่านั้น วิธีดับทุกข์มีได้ทางเดียวคือ ปฏิบัติทางใจตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ขอให้ท่านได้พิจารณาว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงหลักธรรมชาติอันลี้ลับซึ่งอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม มีความเสมอภาค ธรรมชาติก็ได้มีอยู่แล้วคือเวลาเกิดและเวลาตาย ไม่มีอะไรติดตัวมาและติดตัวไป เป็นความยุติธรรมตามธรรมชาติที่เรามองเห็นได้ทุกคน มีผู้ถามว่า คนเรารู้แต่ว่าที่เราเกิดมาทำไมไม่มีใครรู้วันตายของตัวบ้าง มักจะอ้างว่า เราเกิดมาเพราะกรรม เราตายก็เพราะกรรม คิดว่ากรรมบันดาลได้108 เหตุผลของกรรมไม่มีใครชี้ให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ข้าพเจ้าจึงได้บอกว่าตัวอย่างของผู้รู้วันตายของตัวก็มีพอที่จะชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตายเพราะกรรม เป็นพวกสร้างกรรมทำชั่ว พวกนั้นคือนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิต เมื่อใดเขาเบิกตัวออกมาเลี้ยงอาหารให้อิ่ม ฟังพระเทศน์ก็รู้ตัวทันทีว่าเป็นวาระสุดท้ายเป็นวันตายของตัวแล้ว นี่ก็พอเป็นตัวอย่างกรรมตามสนองรู้วันตายของตัวได้